วันนี้จะพามาชมที่นาแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงนะคะทำเลดีค่ะ ด้านหน้าติดกับถนนคอนกรีต 2 ช่องจราจรนะคะ ด้านที่ติดกับถนนคอนกรีตตรงนี้นะคะ หันหน้ามาทางทิศใต้นะคะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ติดถนนสาธารณะถึง 2 ด้านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเกดอีกเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ วันนี้จะพามาชมที่นาแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงนะคะทำเลดีค่ะ ด้านหน้าติดกับถนนคอนกรีต 2 ช่องจราจรนะคะ เส้นทางเข้าออกสะดวกค่ะ ด้านที่ติดกับถนนคอนกรีตตรงนี้นะคะ หันหน้ามาทางทิศใต้นะคะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ติดถนนสาธารณะถึง 2 ด้านค่ะ ทางด้านทิศใต้ติดถนนคอนกรีตนะคะ ทางเข้าหมู่บ้านและส่วนด้านทางทิศตะวันตกนะคะ ก็จะติดกับถนนดินที่เจ้าของมีโครงการที่จะมาทำเป็นถนนหินคุกให้นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ เจ้าของก็ได้ทำการรังวัดปักหมุดเอาไว้ครบทั้ง 4.4 มุมเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมาะสำหรับท่านใดนะคะ ที่มองหาที่ดินที่จะมาสร้างเป็นบ้านพักที่อยู่อาศัยบ้านสวน หรือจะมาเปิดกิจการร้านค้าร้านสะดวกซื้อก็เหมาะนะคะ แปลงที่ดินของเราก็ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านห้วยยั้งใต้หมู่ที่ 5 ตำบลสะพระ อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นแปลงที่ดินที่มีไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ เพื่อนบ้านก็จะอยู่รอบๆแปลงที่ดินของเรานะคะ บรรยากาศดีค่ะ เป็นที่นาที่อยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ เจ้าของก็ได้ทำการเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจะปลูกข้าวหอมมะลิไว้ก็ ผลผลิตดีค่ะ บรรยากาศดี บรรยากาศโล่งๆเลยนะคะ ไม่แออัดค่ะ เส้นทางเข้าออกสะดวกค่ะ อยู่ห่างจาก ถนนเส้นหลักนะคะ ถนนสุรนารายณ์เส้น 205 มาเพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ และแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็ ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 200 เมตรเลยนะคะ อยู่ในชุมชนเป็นที่ดินที่เหมาะสำหรับ สร้างบ้านสวนนะคะ จะมาถมดินเหมือนแปลงตรงข้ามแปลงที่ดินของเราก็ได้นะคะ ก็จะเห็น ค่าถมดินแล้วก็จะออกมาสวยมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับที่จะมาสร้างเป็นบ้านพักที่อยู่อาศัยได้เลยนะคะ ไฟฟ้าก็อยู่ ตรงข้ามกับถนนคอนกรีตนะคะ สามารถที่จะมาสร้างบ้านแล้วดึงไฟฟ้าเข้ามาใช้ภายในแปลงได้นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ แปลงที่ดินของเราตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านห้วยยางใต้หมู่ที่ 5 ตำบลสระพระ อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เอกสารสิทธิ์นะคะ ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ พร้อมโอนเลยค่ะ แปลงนี้ เนื้อที่ 200 ตารางวานะคะ เจ้าของเสนอขายในราคายกแปลงค่ะ อยู่ที่ 300,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภายในแปลงที่ดินของเรานะคะ ด้านที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นถนนดินที่เจ้าของมีโครงการที่จะทำเป็นถนนหินคุกให้นะคะ ปัจจุบันนี้ก็ได้ทำการรังวัดปักหมุดเอาไว้ครบทั้ง 4.4 มุมนะคะ ก็จะสังเกตเห็นจาก เสาคอนกรีตนะคะพ่นสเปรย์สีแดงๆเอาไว้ให้ครบทั้ง 4.4 มุมนะคะ ด้านทิศตะวันตกตรงนี้นะคะ ก็จะมีหน้ากว้างที่ติดกับถนนดินตรงนี้นะคะ มีความกว้างอยู่ที่ 23 เมตรนะคะ และด้านทางทิศใต้ติดกับถนนคอนกรีตด้านนู้นนะคะ ก็จะมี หน้ากว้างติดกับถนนคอนกรีตอยู่ที่ 32 เมตรค่ะ เป็นที่นาบรรยากาศดีร่มรื่นมากๆเลยนะคะ หากท่านใดนะคะ สนใจแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางมาดูแปลงที่ดินของเราได้นะคะ พิกัดทางเราได้แนบไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันค่ะไลน์ของเราก็จะเป็น @pakin999 นะคะ หรือจะโทรสอบถามมาที่เบอร์โทร 0814133164 ก็ได้เช่นกันค่ะ คลิปนี้เกดและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ